มา
วัด
มาอีกแล้ว
How do it
จอนะต้องใช้
ใช่ไหมอ่ะนี่อ่ะ
ไม้หรือใช่ใช่ทุกคน ใช่ไหมอยู่ให้ดี
เราไปด่านต่อไปเลย
มีโฆษณานะ เสียงดังไป เองห้าสิบบาท ต่อไปเฮ้ยมีพี่มีมีคนอยู่นะ ต้องอยู่ใคร
เฮ้ยน่ากลัว
ใช้กล่องหรือว่าใช้รีโมท
นี่ใช้กล่อง
ใช้กล่องเลย เอ๊ะ
เอา
เอ๊ะ
หน้าฝนตก
น่ะ ฝนตกฝนตกยังไงต้อง
ฟ้าก็ร้อง
ใช้ผ้าเสื้อเสื้อกันหนาว
อุ้ย
ใส่ได้ดิ
มันไม่ใช่มันเป็นเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนแต่เสื้อไป
ไม่ใช่เสื้อกันหนาว
ไหนดิ
เสื้อกันเสื้อกันหนาวมันต้องมีคู่
เอ้ยมีบาพอนี่ ไม่ได้ โอ้ยเอ็มม่าร้องไห้เลยอะต้องใช้อะไรอะโซฟาหรือว่าเก้าอี้
โซฟา เฮลโล เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะไฟ
บาโบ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 
อ๋อมีต้องใช้อะไรไฟฉาย
ไม่ใช่ปะใช่
เฮ้ย
เอ้ยหมาหมาหมาตกใจหมดเลย
ใช้อะไรตุ๊กตาหรือไก่
แต่ว่าไก่
ใช้ตุ๊กตาดีกว่า อ๋อใช้ไก่กินดิใช้ไก่กินได้ ต่อไป กันเลย กดตัว
ครูอยากได้เงินทองอ่ะ ว้าว
กดออกเลย
ว้าว
ยังไป ไปเลยไปเลย
เขาให้เรากดตรงนี้
กดสั่งบ้าน
ไปต่อ
สั่งบ้านสั่งบ้านมีใช้อะไรสั่งบ้าน
เนี่ย
ไปกันเลย
เราไปอยู่ที่เรือ
จ้าเราจะอยู่โอ๊ยดีมากเลย อ้ายช่วยด้วย
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้ที่ตรงเรือ ช่วยด้วยใช้อะไรอ่ะ
อืม
ผ้าผ้า
ใช้ผ้า
โอเค
แล้วมันไม่ปิดจมูกล่ะจมูกก็โด่งนะสิ
เอ้ยไฟฉายที่ใช้
ใช้
เฮ้ยจริงดิ
ใช้ได้
เอ๋
เขาบอกว่าให้ทางออกมันไม่มีประตู
ต้องใช้อะไรอ่ะ ใช้บันไดไปใช้ได้ไหม
ได้ไหม ได้
ใช้ได้
หุย สวยอ่ะ
กดออก
ว้าว สวย
ไป
ปรัง
อุ้ยเอ็มม่าหนาวเอ็มม่าจ้ะ
อุ้ย เอ็มมาหนาวมาก
ใช้อะไรดีอ่ะ
อืม
ใช้
แล้ววันนี้
ให้ เต้น เต้นได้เปล่าเว้ย
ได้ได้ได้จ้า เวลาใช้ร่มนะแสดงอุ๊ย
มันเหนียวหิว
เอมม่าหิวข้าวอยากกินปลา
อ๋อ
ปลายังไม่ได้ทอดเลยอีเวน
ใช้ได้
ยังไม่ได้ทอดเลยอีเวน
มีข้างหน้ามีสัตว์ประหลาดด้วยนะเอ๊ะ
มันเป็นจระเข้
เอ๊ะอะไรอะ
จระเข้
อะไรอะ
เบบี้ชาจืจื
ใช้ปืนหรือว่า ใช้ไก่
เออ นี่เหรอ
โอ๊ย ตอบถูกมากเลย
โอเค
ฉันอยู่มากฉันไม่อยู่แล้ว อุ๊ยอะไร
เฮ้ยหิวมะพร้าว อะไรดีนี่ไหม
เอาค้อนจะไปยาโอ้ยอ้า
ไปละโอ้ยดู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 
ตลกมากเลยนะ
โอ้ยฉันเอมม่าหิวน้ำมะพร้าว
ได้ปะว้าว มีหม้อปลา
ดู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 
รู้สึกว่าตลกอาจารย์ใช้อบออมดีกว่า
ดูอม
อุ้ยจริงดิ
ยังมียังมี
เอ้ยต้องหาแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้ยจะ
แฮร์รี่ครับแต่แฮร์รี่ค่ะ
โอบามาก็แบบปะมาแล้ว ฮะ ใช้อันนี้ปะ อย่างดัง วะเว้ยจะใหญ่จะแล้วใหญ่
ก็ใหญ่ขึ้น
เสียงสิ่งดังดีนะติม
เอาไม่เสียงดังก็ได้
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปดอก
ที่มี
อุ้ยน่ากลัว
มีปลาเต็มเลย
อุ้ยอย่างน่ากลัว
ข้างหน้ามีไฟ วิ่งไงวิ่งวิ่ง
อะไร เออ
น้ำห้องหรือว่าใช้ไฟฉาย
ไม่ว่า
ใช้ไฟใช้วิทยุดีกว่าใช้วิทยุ
แล้วว่านี้ ใช่ไหม
ผิดไป
เย้
เฮ้ยจะบอกว่าจะผิดใช้
เย้แล้วก็ไม่บอก
ฉันไม่กลัวเลย
นิสัยไม่ดีอีเหี้ย
เฮ้ยมีผีด้วยใช้วิทยุเลย
ข้างคาดิ
อ๋อ
มันน่ากลัวมากเลยมันน่าจาก
อ๋อ
กล้วยทอดดิ
เฮ้ยมีซอมบี้
ซอมบี้ซอมบ้า นี่
หมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยดิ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 เฮ้ยมีผีมา
เขาเป็นหมาป่าได้ไงนี่
เฮ้ยมีผีซอม
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้บ้านอีกเนี่ยต้องใช้หัว
เราว่านี้
เอ้ยจริงดิ
พ่ออย่างชั่ว
ก็อย่างชั่วนะมัน สามารถก็จะเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
เอ็มม่ากลัว
เอ็มม่าไม่ได้กลัวเลย
กลัว
อุ้ยน้องพายใหม่ด้วย ขาว เอ็มม่าสวยมากเลยเนาะ
ใช่
หัวจ๋า
อุ้ยอุ้ยซอมบี้กำลังจะตามมา
ใช้อะไรดีอะใช้ถั่วหรือว่าใช้ปืน
เราว่าถวย ปัง
เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ยมีซอมบี้
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ช่วยด้วยใช้
เออ
ใช้อะไรที่ที่ปิดน้ำหรือว่าใช้อันนี้ มันยากไป มันอยากไปก็อยากไปอยากไปอยากไป กดเลย ใช้อะไรต้องใช้อันนี้ เนี่ยนี่นี่ใช้ด้วยใช้ด้วย
ตกใจหมดเลย
ไม่ต้องมี
ชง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 
มันมาอีกแล้วอ่ะ
มันมาอีกแล้ว
ใช้อะไรอ่ะน้ำมัน
น้ำมัน
วันนี้ก็เป็นเฮราศาสตร์หรือว่าจะเป็นเมือง
ไปบ้านแล้ว
ไปบ้านนะปะเอากดไปกด next เลย
ก็เลย
ไม่ไปเอา puzzle
อะไรนี่
กด is
มีแต่หัว เสียงอย่าง เสียงชมอะไรอะ อะไรอะ อย่างน่ากลัวเลย
ที่ดับที่ดับที่ดับ ได้ไหม อ๋อสงสัยว่าได้
ได้
มีมีน้ำมันอยู่
อืมใช่น้ำมันมันเป็นน้ำมันเขียว
ใช้อะไร ดวงจันทร์
หรือไหม ได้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 
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เอ๊ะห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมีผี
เอ็มม่ากลัวเลย
ใช้อะไรที่ดับฝุ่นหรือว่าจับ
ดูฝุ่น
ไม่ใช่ที่สุดฝุ่น ที่นี่
เมียว อุ้ยออกได้แล้วอุ้ย
ออกแสงจันทร์
ว้าวสวยเลิศ
ไปเลย ต่อมาเฮ้ยมีมีอะไรอ่ะเออ ใช่อะไรดีอ่ะ ฉันที่ปิด ปิดต้นไม้
แบบนี้เหรอ
ใช่กดเลยใช่ไหม ว้าย ยาย ไม่ได้ดู เฮ้ยมีซอมบี้มาเต็มเลยอ่ะ
สี่สี่ห้าคนเลย วันนี้
ใช่จะไปทางได้ไม่ได้จะไปนอก
ให้น้องกดเว้ย
จะไปที่ปิด ปิดปิด
มีซอมบี้ตัวใหญ่
มีซอมบี้ใหญ่ๆมากตัวมันอยากอยากเลยเฮ้ยไง นี่นี่
นี่ไง
เฮ้ยมีซอมบี้อะไรอะที่ พวงมาลัยหรือว่าเห็ดหรือว่า
ไม่ใช่พวงไม้
พวงมาลัยได้ไหม
ใช่ไหม
ได้แล้ว
ทำได้ไงนี่น้อง
น้อง
โอ้พระเจ้าอ้วยทอด
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าใส่เสื้อเสียง
กดอ้าวจะมีแฟนแล้วตัวอ้วนอ่ะอ้วนเกิน เว้ย
ต่อไปกด it เลยกด it กด it กด it แล้วเราอยู่ประเทศเฮ้ย
เฮ้ยซอมเอาใช่คุณโจร
โจร เฮ้ยช่วยด้วย
ขอเงินฉันจะขโมย
เฮ้ยใจก่อนเฮ้ย ใช้โทรศัพท์หรือว่าแจ้งตำรวจหรือว่าใช้กระเป๋าตังค์
น้องน้อย
กดนี้เลย
ตัวนะใช่ไหม
โอ้โห เฮ้ยมีคนทำจนมา นี่ด้วยใช้กล้วยหรือว่า อะไรอะดับเพลิง
ลื่น
ไปแล้ว
มันตามมา
มันมาอีกต้องมาอีกแล้ว ใช้ดับที่ปิดหรือว่า ค้อนมีบี้ที่แหลมมาด้วย ไปแล้ว
เย้
ได้แล้ว
ไปด่านที่สิบห้าและสิบหกสิบเจ็ด
วัน ต่อไป กดอิด มาที่จำนอนแล้ว เฮ้ยปิดหมาตกอะไร ที่อะไรนะที่ไฟฟ้า
หมาจะได้ฉี่
ที่ที่ที่จะไฟฟ้าด้วย
เหม็น
เหม็นมากเลยอ่ะ
น่าเหม็นมาก
เอมม่ายังไม่เอมม่าไม่ไม่เห็นเลย
เฮ้ย
ซ้ำยามันอุ้ยอุ้ยเป็นปลาเลย
เฮ้ยดึงยาก
ใช้หรือว่าใช้อาหารน้ำหรือว่าใช้ ที่คนเคย
แต่งตัว
เฮ้ยมีโจรมา
เฮ้ยคุณจูนอ่ะอุ๊ย
มันถ่ายยากไปมันถ่ายยากไป
อันนี้กัน
ไฟฟ้ากับยาย ใช้คอเลย ได้ไหม ต่อไปกดเลย ฉันอยู่หัวใจ เฮ้ยมีคนร้านปนอ่ะ
ไม่ใช่ เอ้ย
แจ้งหรือว่าใช้ค้อนแจ้งผู้ตำทุกคน
ดูอันนี้นี่
จริงดิ
นี่ นี่นี่เอมม่า
เฮ้ยมีคำของต่อกะใช้นาฬิกาหรือว่าใช้ตับ
เราเรารู้เป็นนาฬิกา
เฮ้ยเฮ้ยมาเลย
เอมม่าหยุดชนะอยู่ดีแล้ว
มาเลย คนจนน้อยจะจ้าง เฮ้ยมีคนจำไว้จะให้เปิดหรือว่าจะอีกอะไรนะตนแจ้งตนได้ไหมเฮ้ยแจ้งดิ นี่ดิ ออกไปแล้ว ออกมาได้แล้ว ว้าว
ว้าว
ต่อไป เอาไป
เลิศ
เอาไป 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 เอาเข้าไป เออถ้าอยู่ได้จะเก็บอ่ะ เฮ้ยมีข้างหลังคุณโจรมาด้วย
คนจน
คุณโจรมานี่ไงนี่ไงใช่
เนี่ย อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่กล้วยนะกินนี่ จริงดิ ต่อไปโจรมาอีกแล้วอ่ะใช้มีรถถัง
ใช้รถทางเลย
ใช้อะไรอ่ะหมวกจรวดหรือว่าที่ดับเพลิง
นี่ปะ
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยบิดออกไปใช้เรื่องลบดีกว่าใช้ยังลบดีกว่าหรือว่าใช้
เราก็ไม่รู้อ่ะ
ใน อย่างลบใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่ใช่
มาแล้วตำรวจ ตำรวจไปแล้วแจ้งแล้วเอ็มมาแจ้งแล้ว
นี่ไง
โอ้ต่อไปกันแล้ว ออกจะไป
หุยเอมม่ามีแฟนด้วย
เฮ้ยต่อไปกดอิด ต่อไปไป เฮ้ยแผ่นดินไหว
เป็นไหว
ใช้อะไรใช้โต๊ะหรือว่าใช้หมวกกันน็อกใช้หมวกกันน็อกดีกว่า
หมวกกันน็อก
เฮ้ยแผ่นดินไหวนี้แล้วเฮ้ยมี
ประตูล็อกเหมือนเดิม
ใช้กุญแจหรือว่าระเบิด
แล้วว่ากุญแจ
กุญแจเปิดไปไม่ได้ บอกว่าจะเปิดไม่ได้
ฮ่าแค่อ่ะลองให้พี่แทนเล่น เฮ้ย
ต้องฟรีเลยต้องใช้ระเบิด ติ๊กดิติ๊กดิ ติ๊กดิใช้ระเบิด เย้ทุกคน เราความนี้ก็เป็นการของสร้างของผู้หญิงเอ็มมาใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกันหน้าวันนี้จะจะ ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบายทุกคน